สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ช่องวดี ชาแนล นะคะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปค่ะ เข้ามาชมแล้วก็รบกวนนะคะ ขอความช่วยเหลือช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวดี ชาแนล หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะคะ ที่สวนหย่อม เดี๋ยวเราจะพาวิ่งค่ะ โอ๊ย ผ่านแดด สุดยอด เอส แอล อี แพ้แดด จะเป็นลม เหงื่อแตกเต็มเลยค่ะ โอ้ย เก้าอี้ก็เปลอะไปหมดค่ะนก มานั่งสวนหย่อมแล้วค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องอดีตดีๆ ที่มีความสุขเนาะ พูดแล้วมีความสุข ขอนำเสนอ พนักงานคนนี้ค่ะ เห็นไหม สวัสดีรายงานตัวแล้ว นี่ตั้งแต่เอ่อตอนเข้าใหม่ๆนะคะ เข้าใหม่ๆเลย เข้างานใหม่ๆ ประมาณปีสามหก อุ้ย ไม่บอกดีกว่าเนาะ <laughs> นี่ ไม่ชัดเห็นไหมคะ จะ จะเสนอเนี่ย จะเสนอเป็นภาพแบบเนี้ย แล้วมันก็ไม่ชัด กล้อง กล้อง กล้องหน้าไงคะ กล้องหลังอ่ะนี่ค่ะ สวัสดิการอาหาร จะพูดถึงสวัสดิการอาหารแก้ตัวหน่อยค่ะ เมื่อวานลืมพี่ๆหลายๆคนเลยอะ ที่ทำงานเนาะ ก็พี่ที่ทำงานก็จะมีทีมงานนะคะ มีเอ่อพี่ชัยยันรองหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการ พี่หรือว่าพี่ยันของเรา แล้วก็พี่อ้วนอดิศร ก็รองหัวหน้าฝ่ายผลิตรายการเหมือนกันค่ะ และพี่ไก่สุรักษณา พี่ตุ๊กเจนจิลา พี่ไก่ธิดาวัน พี่ซอย แล้วก็พี่จุ๋ม ปีแรกๆจะมีพี่ก้องที่รักของเรามาด้วย แต่ว่าปีหลังๆก็ไม่มีแล้ว พอพี่ก้องย้ายฝ่ายไปอยู่ศิลปกรรมก็เลย ก็มาเป็นพี่ไก่ธิดาวันกับพี่ซอย พี่ซอยนี่แกจะเก่งนะ จะว่าไปก็คิดถึงแกนะ แกจะเก่งเรื่องการติดต่อเรื่องอาหารมากเลยค่ะ แกเอาร้านเด็ดๆ เพราะแกเป็นแชมป์ในการหาของกินอร่อยๆ แกจะเอาร้านเด็ดๆมาให้พวกเรากิน มองนานเลยใช่ไหมคะ <laughs> มองภาพนานเลยใช่ไหมคะ ก็โชว์ภาพบ้างอะไรบ้าง ไม่โชว์หน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชัดหรือไม่ชัดก็ไม่รู้อ่ะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะทำงานกันด้วยความสุข ทำงานกันด้วยความรัก อบอุ่นค่ะ อบอุ่นมาก อบอุ่นมากจริงๆ วันนี้มาแก้ตัวค่ะ เอ่ยชื่อพี่ๆเขาไม่หมดไง เออ แล้วพี่เสมา พี่แดงเสมาภาคทองสุข <laughs> ด้วยนะ เราไปทำงานกันใช่ไหมคะ เราก็พี่ซอยจะเป็นคนสั่งอาหาร แล้วเรามาให้พวกเราชิมกัน โอเค ผ่านไหม ผ่านไหม ผ่านไหมเงี้ยค่ะ หัวหน้า เอ่อ พี่ชยัน พี่อ้วนอะไรก็ชิม เพราะว่าท่านทั้งสองท่านเนี่ยก็คือลูกคนจีนที่มีฐานะอยู่ ก็จะได้คอเขาจะถึงกว่าพวกเราเนาะ พวกเราถ้าเป็น ก็เราก็จะเป็น ก็ ก็ชิมด้วย แต่ก็ไม่ออกความคิดเห็นหรอก <laughs> พี่ซอยก็จะหาร้านอร่อยๆทุกอย่างเลยค่ะมา อืม แล้วพวกเราก็บริกะบริหารกันว่าใครจะยังไงเนาะ ส่วนใหญ่งาน เอ่อ พวกเอกสาร พวกเอกสารทุกอย่างเราทำคนเดียว เพราะเราเป็นเด็กสุด เด็กสุด เด็กน้อยสุด ก็ทำคนเดียว แล้วก็ อ่า ทำไอ้แผ่น แผ่นกระดาษปริ้นออกมาเพื่อที่จะไปติดตามเสาว่าเวลาอาหารเป็นยังไง อาหารมีอะไรบ้าง อาหารมื้อนี้กินตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วไปแปะที่ถัง ถังน้ำค่ะว่านี่เฉพาะช่องสามนะ นี่ นี่ไม่ใช่ของเจ้าหน้าที่อื่นนะ ของช่องสามนะ ของคนอื่นเขาก็ติดของสตาฟ สตาฟ เอ่อ organize อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ติดของเขาค่ะ เพราะเราก็ติดของเราว่าเราเฉพาะพวกช่องสาม คือถ้ามาเบียดเบียนกันเราจะไม่พอให้เจ้าหน้าที่ของเรา เพราะเจ้าหน้าที่ของเราอ่ะ ร้อนก็ร้อนอยู่ในสนามอ่ะ สนามฟุตบอลไอ้นั่นนะคะ ราชมังคลากีฬาสถานที่รามคำแหงค่ะ ของมอรามนะคะ ใช้สนามนั้นทุก ทุกครั้งที่ทำฟุตบอลดารา ทำอยู่หลายปีนะคะ บัตรนี่คือมาช่วงหลังแล้ว พัฒนาแล้ว บัตรนี้พัฒนาแล้ว พัฒนาล่าสุดก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้หลังสุดก็คืออันนี้ อันนี้เป็นหลังสุดเลย ล่าสุด แล้วก็หลังจากนั้นก็โควิดเอยประท้วงเอยก็หยุดกันไปหลายปีอะค่ะ ก่อนที่ฉันออกนี่ก็หยุดไป เพราะว่ามีประท้วงมีอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำไม่ได้ เพราะว่ามันมีคาร์บอม เอ้ยไม่ใช่คาร์บอม มีบอมตรงนู้นบอมตรงนี้ใช่ไหมคะ เขาดาวยังโดนบอมเลย โอ บี ดิฉันโดเกือบโดนอะอยู่ข้างๆ โอ บี เลยอะบอมอะ ตรงที่อ่าตอนนั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์ โอ บี ใกล้ๆ โอ บี มาก คือตอนนั้นดิฉันก็ทำงานอะเป็นเวทีเป็น staff มันอยู่ข้างในนะคะ ใต้ล่างใต้ดินอะ แล้วระเบิดมันอยู่ข้างบนดินบนหัวเราอะ โอ้โห เชื่อไหมตอนนั้นเนี่ยเราร้องไห้กันแล้วนะ เพราะเราอยู่ใต้ดินใช่ไหมตอนนั้นน่ะ นายกอภิสิทธิ์ ตอนนั้นนายกคืออภิสิทธิ์ คือเขาจะมาเปิดงานหรือเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ข้างบนนะคะ คือเราอ่ะอยู่ดูแลนักแสดงอยู่ข้างล่างใช่ไหมรันคิวกันอะไรต่ออะไรใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้ เออ เขาก็กะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมาโจมตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีการวางระเบิดก็ไม่รู้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะนะตอนนั้นเนาะ ก็สั่งสั่งให้พวกเราอยู่ในความสงบ พวกเราก็จัดคิวกันอยู่ที่ห้องใต้ดินใช่ไหม แล้วพอ เราก็แบบว่าเราอยู่ใต้ดินด้วยไงคะ แล้วระเบิดมันอยู่บนหัวเรา ก็คือแค่มีผืนปูนกับดินกั้นระหว่างเรากับระเบิด คือเขาเอาแน่ จะมีม็อบมาอะไรประมาณนั้นนะคะ ทั้งข้างบนนี่คือทางตำรวจเขาก็นอกเครื่องแบบเขาก็ไปกระซิบกับเอ่อพวกชาวบ้าน พวก คนอื่นนะคะที่เข้ามาดูนะคะผู้ชมอ่ะผู้ชมที่เขารู้ว่ามีเอ่อ เขาดาวที่นี่มีดารามีอะไรเยอะแยะนะคะดารานักร้องดัง เขาก็เขาใช้วิธีคือกระจายกำลังนอกเครื่องแบบ หน้ากระดานเข้าไปกระซิบกระซิบว่าให้รีบถอยถอยถอยเพราะว่ามันจะมีระเบิดในเวลานี้นี้นี้ค่อยๆถอยไปนะอย่าตื่นเต้นค่อยๆถอยไปนะอย่าตื่นเต้นทุกคนเตรียมสลายสลายคนที่ดูอะค่ะ แล้วเราออกไม่ได้ค่ะ เราก็นั่งมองตากันคือเราเองก็น้ำตาไหลแต่ไม่ไม่อะไรคะแค่นึกถึงว่านึกถึงพ่อแม่นึกถึงลูก เรานะคะนั่งน้ำตาไหล นั่งมองตากันแบบ ไม่รู้จะทำไงพวกเราตายหมู่แล้วนะเรามองตากันแล้วเราก็น้ำตาร่วงทุกคนมีครอบครัวหมดไงคะเราก็มีพ่อแม่มีลูกรออยู่ที่บ้านอะ เราไม่รู้จะทำยังไงกันค่ะก็น้ำตาร่วงออกไปไหนก็ไม่ได้ก็คือคิดว่าเราต้องตายกันอยู่ใต้ดินนั่นแหละค่ะรวมตัวกันตายเลยดารงดาราอยู่เต็มเลยค่ะที่ที่ต้องขึ้นแสดงบนเวทีใช่ไหมเพราะมันเป็นใต้ดินแล้วก็มีบันไดขึ้นไปข้างบนก็คือเวทีก็คืออย่างเงี้ยค่ะเป็นสภาพอย่างนี้ เรานิ่งเราหยุดนิ่งคิวทุกอย่างหยุด ไอ้หน้าที่หน้าเวทีนะคะไม่หยุดนะคะเพราะถ้าหยุดแล้วจะเป็นที่สงสัยของคนร้ายคนที่จะมาทำอะค่ะก็เลยเวทีแสดงไปก่อนนะ ข้างล่างก็อย่าให้คิวขาด แต่พวกเราอะ รันคิวกันไปอย่างรันคิวนักแสดงนะคะไปอย่างแบบ ไร้วิญญาณมาก เราแบบ ร้องไห้อะดาราก็ตาแดงกันหมดอะค่ะร้องไห้กันแบบกอดกันนะคะกอดกันเป็นอารมณ์ที่แบบเราตายแน่นะอะไรอย่างเงี้ยกอดกัน ร้องไห้แล้วก็อ่ะสู้ตายฮึดฮึดพอขึ้นไปหน้าเวทียิ่งอันตรายเข้าใจไหมนักแสดงอะตอนนั้นมีประกวดเอ่อ เอ็ม เอ็ม อะไรสักอย่าง พวกเราเป็นพี่เลี้ยงกันอยู่ไง ประกวดชายงามนะคะ ของไม่ใช่ชายงามแบบกล้ามนะ คือนักแสดงหน้าใหม่อะไรอย่างนั้นค่ะ เอ็ม เอ็ม อะไรเราลืมแล้ว นานแล้วนะ <laughs> เป็นสิบสิบปีแล้วนะ เออ ประกวดนี้อยู่ด้วย แล้วเราเป็นพี่เลี้ยง เราเป็นทีมงานฝ่ายผลิตรายการใช่ไหม เราก็เป็นแม่งานค่ะ ก็แม่งานอยู่ดีค่ะ ฝ่ายผลิตจะต้องทำ organize ภายใน <laughs> organize ภายในก็คือเราเป็นคน เอ่อ เอาน้องใครน้องมันที่ดูแลเนาะ ไอ้หนุ่มๆน้อยๆทั้งหลายเนาะ ก็เอามา แล้วก็เพื่อส่งขึ้นเวทีช่วงหนึ่ง เขาจะเป็นว่าหนุ่มน้อยไปเดินห้าคนสิบคนอะไรเงี้ย แล้วก็ปล่อยให้ดาราและนักร้องนักแสดงของช่องสามบ้างอะไรเงี้ย เว้นกัน เว้นช่วงกัน เราก็ต้องรันคิวกันไป ร้องไห้ก็ร้องไห้กัน ก็ทำไปด้วย คือทุกคนคิดแล้วว่า กอดกันนะคะ ไม่มีคำพูดจาใดๆ กอดกันแล้วน้ำตามันก็ไหลเอง ไม่ได้รู้สึกนั่งโฮโฮโฮกันนะ แต่รู้สึกว่า เราหมดหวังแล้วที่จะออกมา ความรู้สึกนั้นเลยนะ คือ สุดยอดค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ พอเรากลับมาถึงบ้านปุ๊บ คนเริ่มถอยถอยใช่ไหม เอ่อ งานจบ งานใกล้จบเต็มทนแล้ว เหลือพิธีการของทางเวทีเขา เราหมดงานก่อนเขาก็ให้เรารีบออกทางใต้ดินไปเลย รีบกลับก่อน ใครนั่งรถใครได้ให้รีบออกไปเลย แล้วก็นั่งรถของหมอกล้อง หมอกล้องนะคะ ออกมากัน ตอนนี้ก็ พอไปถึงบ้านเปิด กุญแจห้องเข้าห้องเปิดข่าวรีบเปิดข่าวดูอะค่ะ ปรากฏว่าระเบิด ระเบิดข้าง โอ บี เรานะคะ เราจะมีรถ โอ บี สำหรับถ่ายทอดใช่ไหมคะ ถ่ายทอดสดไปถ่ายทอดต่างๆนานา รถ โอ บี คันใหญ่ๆเหมือนรถบัสมินิบัส แต่ใหญ่กว่ามินิบัสนะคะ กว้างกว่าในมินิบัสเยอะ ก็ เราจะต้องไปเวลาเราไปถ่ายทำละครสมัยก่อนก็ต้องใช้ โอ บี ใช้รถแสงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รถแสงด้วยที่อยู่อะ รถปั่นไฟไงคะ เราใจหาย เรานั่งขนลุกสู้สู้ๆอะว่ามีใครบาดเจ็บตายบ้างไหมพวกเรา เพราะมันหลัง โอ บี เลยค่ะ ระเบิดอะหลัง โอ บี เราที่จอดอยู่หน้าเวที ปรากฏว่าเออไม่มีใครเสียชีวิต เหตุการณ์นั้นก็รอดผ่าน แล้วก็ไม่ได้นอนทั้งคืนอ่ะ ฟังข่าวตรงนู้นบอมตรงนี้บอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นี่เลยประสบการณ์ชีวิต นี่คือครั้ง ครั้งล่าสุดที่แบบว่าผจญภัยอ่ะ เออ ครั้ง ครั้ง ครั้งก่อนหน่อยก็มียึดสถานีอะไรเงี้ย <laughs> รุม รุม รุมล้อมสถานีไว้ ออกไม่ได้เหมือนกัน ต้องขอร้องเขาอะ เขาดูบัตรพนักงานเนี่ยค่ะ ที่ให้โชว์ให้ดู แต่ว่าเป็นบัตรใหม่ ไม่ใช่บัตรเก่านี้ บัตรเก่านี้ต้อง สามสิบ ปีแล้วค่ะ อันบัตรใหม่ก็จะเป็นสีฟ้าๆ เออ จะเป็นหน้าเหมือนอันเนี้ยค่ะ บัตรใหม่ก็จะเป็นหน้า หน้าแบบนี้ แต่อยู่ในบัตรใหม่ บัตรพนักงานใหม่เนาะ อืม ระทึกไหมคะ ช่วงชีวิตอ่ะ ช่วงชีวิตบุหลันเนี่ยระทึกมากเลยนะ นี่เป็นช่วงที่นิดเดียวอ่ะ ช่วงที่ทำงานนะ ดิฉันน่ะ ก็รูปร่างหน้าตาใช้ได้ใช่ไหม เข้ามาใน เอ่อ ที่ทำงานดิฉันน่ะเหมือนบ้านไทรทอง จริงๆนะ โดนกลั่นแกล้งเหมือนในนิยายเลยอะ แล้วจะเล่าให้ฟังเนาะ ครั้งนี้ก็คงแค่นี้ เดี๋ยวไปฟัง YouTube ก่อนค่ะ YouTube ที่ดิฉันติดตาม และ อ่า YouTube ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องที่เด็ก พบศพเด็กบนภูเขาอะค่ะ อ่า เรื่องเกี่ยวกับ ข่าวนี้นะคะ จะเป็นวิจารณ์คนวิจารณ์อะไรอะ ดิฉันฟังหมดเลย ก็มีวิจารณ์คนนิสัยคนนู่นนี่นี่นั่นนะ ยูทูบเบอร์ เดี๋ยวเออเราจะคุยเรื่องยูทูบเบอร์นิดนึง มียูทูบเบอร์คนหนึ่งค่ะ เขาตอนนี้เขากำลังแบบว่า เขากำลังงงชีวิตและเขากำลังนอยอ่ะ เราอะติดตามเขาตลอดเราเชียร์เขาตลอดมาจริงๆก็คืออยู่ในรายนามของพวกเรานี่แหละพวกที่ดิฉันเอ่ยชื่อถึงนะคะ แต่ว่า เขากำลังนอยและเขากำลังงงตัวเองว่าตัวเองผิดอะไรที่มีคนมาบอกว่าจะย้ายฝั่งย้ายฝ่ายอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ขอบอกเลยนะคะ คุณพลาดไปตรงที่ประโยคที่คุณพูดว่าคือคุณประชัดอะประชดอะค่ะคุณนอยและคุณประชด เดี๋ยวนะคะมีแพะมา มาต่อกันค่ะ ก็คือเขานอยใช่ไหมแล้วเขาเผลอพูดประโยคเพราะดิฉันจะฟังเขาตลอดเขาเป็น ยูทูบเบอร์ที่ดิฉันตามเหมือนกัน เขาเอ่อเขาพูดประโยคว่าเขาประชดประชันนะคะเขาบอกว่าเอ้ย อยู่ข้างนู้นก็ไม่ดีข้างนี้ก็ไม่ดีหรือจะกลับไปอยู่กับจำเลยดี หรือก็กลับไปอยู่กับจำเลยซะหรอกนี่มีพูดประชดอย่างนี้ดิฉันคืออาจจะไม่ทุกคำพูดเหมือนนะแต่ประมาณนี้ แล้วตอนหลังเขาก็มาพูดอ่าพอพูดไลฟ์สดเนี่ยเขาจะพูดแบบ ออมจำเลยนะคะ เออเขาไม่ผิดเขาไม่ใช่คดีนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าคน เอฟ ซี เขาจะโรคจิตหรอกนะที่ว่าไม่อยากเห็นคุณลบอะไม่ใช่ แต่คุณเผลอพูดอย่างนั้นและตอนหลังคุณก็มาไลฟ์สดแบบออมออมจำเลยคือ เอ่อเหมือน save จำเลยอะ แต่ว่าพูดอ้อมๆว่าประมาณไม่ใช่คดีฆ่าน้องเขาจะไม่ใช้คำที่ไม่ดีกับสองคนนี้ เขาก็ทำถูกนะที่เขาไปขอนู่นขอนี่ขอนั่นให้เป็นทางการ มันไม่ใช่ไงคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ คือคุณจะเบนจริงหรือไม่เบนจริงหรือมีใจที่จะไปแล้วโดนรถทัวร์ลงอ่ะเออโดนทัวร์ลงเลยอ่ะ คือเพราะคุณพลาดคำนั้นแหละ คำว่าจะไปจะไปอยู่กับจำเลย ต่อกันนะคะ ความนอย ความนอยของยูทูบเบอร์คนนี้อะค่ะ แล้วก็พลาดพูดไปอย่างนั้น แล้วพอตอนหลังมาพูดแบบ แนวเอ่อเปาบุญจิ้น เป็นธรรม อยู่กลางๆ ไม่ได้เข้าข้างใคร ไม่ได้คิดจะกลับไป แต่คุณพูด soft คุณเหมือนพูด save จำเลยในดาวเนปจูนนะคะ คุณเหมือนพูดจำเลยพวก save ไว้ คือเขาทำเรื่องนี้ก็ถูกต้องแล้ว จะให้ผมไปว่าเขาผิดหรอ อย่างนั้นประมาณนี้ประมาณนี้ เออ ดิฉันเองขนาดดิฉันคนที่ฟังแบบ ฟังทุก ทุกลู่ทุกทางทุกคนทุกแนว ดิฉันยังสะกิดหูเลยนะคะสะกิดหูสะกิดใจว่าเอ๊ะ พูดจาแปลกๆเว้ย หรือจะจะยังไง แต่ดิฉันก็ยังกดไลค์กดให้กำลังใจอยู่ตลอดนะคะกับกับยูทูบเบอร์คนนี้นะ ไม่ใช่แค่ดูยูทูบเบอร์ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นยูทูบเบอร์ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่แปลงๆ พูดแบบนี้คล้ายๆแปลงๆอย่างเงี้ย เออ เหมือนจะอวย แต่ว่าผู้หญิงเขากลับตัวทัน เขากลับลำทัน คือเอ่อคณะของตัวเองก็ไม่เห็นด้วย ก็เลยกลับตัวทัน ก็มา ระบบเดิม ก็ดิฉันฟังค่ะ ฟังทุกยูทูบเบอร์ที่พูดถึงนะคะ ดิฉันฟังหมด เพราะฉะนั้นเราคนฟังไงฮะ เราคนจับจ้องอ่ะ เราจะรู้ คนฟังเขารู้ เขาไม่ได้งี่เง่าค่ะ คุณด่าเขาก็ไม่ถูกหรอก คุณไปเผลอพูดคำนี้ แล้วพอไลฟ์ต่อมาคุณก็เหมือนพูดปกป้อง คือพูดดีว่าถ้าไม่ใช่คดีนั้นแล้วเป็นคดีอื่น ผม ผมจะไปว่าเขาผิดได้ยังไง ผมนี้ ผมจะไปโจมตีเขาไม่ได้ เขาทำถูก เอฟ ซี ที่เขาเอียงซ้ายเอียงขวาน่ะ เขาไม่เข้าใจคำนี้ของคุณละค่ะ ดิฉันน่ะไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ดิฉันยังเขว แต่ดิฉันก็ยังกดไลค์ให้คุณทุกทุกทุกคลิป กดให้กำลังใจคุณทุกคลิป เพราะดิฉันเห็นเออเหมือนความตั้งใจของคุณนะคะ ที่จะทำ YouTube ลงทุนนู่นลงทุนนี่เพื่อจะทำให้ดีขึ้น คุณก็เป็นคนที่ โอเคในระดับหนึ่ง แต่ความนอยของคุณน่ะ ทำให้คุณพลาดคำพูดมา แล้วคอนเทนต์ต่อๆมาคุณทำเหมือนแบบ พูดว่าจำเลยดี ทำถูกต้อง คุณลองไปย้อนฟังของคุณเองนะ มันทำให้คนเข้าใจผิด ดิฉันยังเขวเลย เขวแต่ดิฉันก็ยังกดไลค์ทุกไลค์ที่คุณมาให้กำลังใจคุณหนีไปนู่นไปนี่ ดิฉันก็ตามให้กำลังใจคุณนะ ดิฉันไม่ไม่ได้ไม่ถอยค่ะ มันไม่ใช่ความผิดชั่วช้าอะไรเนาะ มันมันก็เป็นการพลั้งเผลอของคน อารมณ์ของคนเนาะ พลาดไป แต่คุณกลับลำไม่ทัน และตอนนี้ก็ยัง ยังนอยอยู่ อยู่ในวงการ YouTube แบบพวกคุณนะคะ วงการพวกคุณอย่างเงี้ย เห็นแล้วค่ะ วงการยูทูบเบอร์อย่างพวกคุณเนี่ย อ่อนแอก็แพ้ไปนะคะ จริงๆ อ่อนแอก็แพ้ไป คือคุณต้องแข็งแรง คุณต้องสู้ค่ะ อยู่ โดยเฉพาะหน้าที่ของคุณน่ะ ต้องสู้และอดทน จะนอยไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปฟังแล้วค่ะ YouTube เปลี่ยนเรื่องได้ <laughs> ฟังป๋าหนุ่ย พี่หลวง โหระพา วาเลตี้ เดชแนล พนมจิต สิบ จี โรสซอรี่ โหระพา ฟ้าแอนแม็ก จันสี ยมทูตชาแนล วณีชาแนล อันลิมิเต็ด อ่า นิวส์มาเนีย นิวส์มาเนีย แล้วก็ เอ่อ คนไม่ได้พูดอีกสิ แล้วก็หนุ่มสาวบ้านกกอกนะคะ รวมทั้งตาชาญนะ ตาชาญไม่หนุ่มก็รวมด้วย <laughs> หนุ่มสาวบ้านกกอก แล้วก็ อ่า โอ้ย ยังไม่พูดอะไรอ่ะ บูมน้อยร้อยเอ็ดค่ะ เจ๊หยาด เจ๊หยาดของทุกคน <laughs> คือแบบแกไป <laughs> ก็ไม่รู้สิ ดูแกเถอะ ไม่พูดถึงแล้วค่ะ มันเรื่องส่วนตัวของพวกเขา แล้วก็ พนม เอ่อ พนมจิตพูดแล้ว ป้อมคนมองข่าว แล้วก็อะไรอ่ะ <laughs> หักเหชีวิตมากเลยค่ะ กำลังพูดถึง เอ่อ พวกยูทูบเบอร์เนาะ แล้วตอนนี้บัญชาสวรรค์ว่าจะกินส้มตำค่ะ จะกินส้มตำด่วน ดิฉันก็เลยต้องเข้าครัวมา มาตำให้หม่อมแม่ หม่อมพ่อสั่งค่ะ หม่อมพ่อสั่ง เพราะว่าตำให้เมียตัวเอง เมียตัวเองชื่นชอบส้มตำ เดี๋ยวนะคะ หม่อมพ่อสั่งว่าต้องทำให้เมียด่วนเลย <laughs> เมียจะกินกลางวัน เดี๋ยวนะคะ ดิฉันก็แหมมะกอมันเหี่ยวแล้วค่ะ มีเพื่อนบ้านเขาเอามาให้ สักกระเบือ สักกระเบิก นี่ค่ะ ใช้มีดสไลด์แบบนี้เลยค่ะ ตำแบบว่า ตำให้เหมือนเวลาทำยำมะม่วงให้เขาอะค่ะ มีดสไลด์อันนี้จะทำได้บางมาก แล้วเขาก็จะได้กิน โอ้ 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 วอ วอ เอ เอ เดี๋ยวทำผิดสูตรแล้ว แป๊บนึง ลืมไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะ เขาจะเผ็ดมาก เราต้องตัดพริกออกก่อน คือนี่เราตำส้มตำแบบว่าตำแบบโบราณมากนะคะ ตำโบราณแถวทางบ้านเรานะคะ เขาจะไม่มีว่าถั่วเป็นเมล็ดเมล็ดนะคะ เขาจะต้องตำถั่วให้ละเอียดไปในในส้มตำไทยอันนั้นเลย ใส่ไปเลยค่ะ ให้เต็มที่ เดี๋ยวนะคะ ตำ เดี๋ยวขออนุญาตตำก่อนนะคะ ขมักเขม้นมาก ในการตำถั่วค่ะ ต้องตำให้ละเอียด ไม่งั้นมันจะยัดไปใต้เหงือกฟันปลอมแม่ พ่อเรียก พ่อเรียกอะ ตำยังไม่สำเร็จเลย เอาละค่ะ ก็เมื่อกี้ก็ยังไม่สำเร็จหรอกค่ะ แต่นี้ตำเครื่องก่อน เดี๋ยวต้องสไลด์มะละกอ น้ำตาลหวานได้เลยค่ะ มันเปรี้ยวหวานเค็มอยู่แล้ว ก็ใส่ไป เดี๋ยวนะคะ โอ้ย ตายแล้ว เม็ด เม็ด โอ้โห เม็ดมะละกอนี่อย่าให้หลงเข้าไปนะ ถ้าเม็ดมะละกอหลงเข้าไปเนี่ย สุดยอด ขม โอ้โห เม็ดมะละกอนี่ขมจริง เดี๋ยวขออนุญาตตำนะ กล้องก็สั่น ตอนนี้เราก็มาปรุงรส ก็มี ใส่ ใส่มะเขือเทศ นี่เราก็มาใส่น้ำปลา ใส่นิดหน่อยก่อน เพราะจะเค็มมาก ก็ปรุงค่ะ ได้ที่แล้ว อืม อืม เยี่ยม เฮ้ย เอากระเทียมไปไว้ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวนะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ เนี่ย เลิก เลิก ต้องวางมือจากอันนี้ก่อนละมั้ง เดี๋ยวคงต้องลาค่ะคลิปยาวก็เดี๋ยวขอปรุงไปให้คงไม่ได้โชว์ตอนเสร็จแล้วละค่ะ เพราะพ่อแม่เขารออยู่ รอหิวเราก็มาทำคลิปด้วยทำด้วยเนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มาติดตามนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ ผู้ป่วย sle คนนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เอ่อ ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยยิ่งดีเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอพรพระค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ จงโชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินผ่านสวัสดิภาพนะคะ สวัสดีค่ะ รับพรด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย